สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคนครับผม FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง ครับผม ครับพ้อกันรอบค่ำครับพี่น้อง ครับ พ้อกันรอบวัดป่านาเยียครับ อำเภอนาตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีครับผมพี่น้อง พ้อกันรอบค่ำกับช่องอาลีลำเพลิน Official ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับผม เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ พบกันรอบค่ำอีกครับ เมื่อ ตอนบ่ายนี่ ผมได้ลงคลิปไปแล้ว แต่ว่าบัดนี้ผมบ่รู้เท่าบ่ถึงการครับพี่น้อง กรรมการทั้งวัดเขาเจ้าเพิ่นเปิดเพลงอันมีลิขสิทธิ์ครับ ผม ก็เลยหลงลงคลิปไปแล้วบาดนี้มันขึ้นสีแดง ผมก็เลยจำเป็นต้องลบคลิปออกครับผมบางเว้นนี่ครับบางบ่ายนี่ เลยมา วันนี้ <coughs> มาถ่ายใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มี พี่น้องมาจองที่นั่งแล้วครับ พี่น้อง มาจับจองหาหม่องนั่งแล้ว ตอน กลางเว็นบ่ทันได้มีดอกครับเพราะว่าแดดมันร้อนเขาเจ้าบ่มาครับพี่น้อง ตอนนี้ แดดรวมลมตกแล้วเขาเจ้าก็เลย มาจับจองหม่องนั่งแล้ว ตอนนี้กำลังตั้งของกันครับพี่น้อง
ไวมากพี่ไวมากพี่ ไวมากพี่ไวมากพี่ แม่ปิดได้เลย ปิดลงได้เลย จ้าลงได้เลย แม่มันจะสิบ่หายมันจะสิ ปิดได้หนึ่งก่อนจ้า มันใจสิบ่ เห็นบ่
โอ้ยเป็นเมียสอทอจังไดก็บ่ฮู้ทางหน้าทางหลังเลย
จะเสียงลูกแม่ พอแล้วต้องไปเหยียบน้ำเห็นบ่แม่เสียลูกบ่ น้ำเปล่า แม่ โอ้ยกำลังโอ้ยพากันมาปูสาดเป็นเห็นแม่แต่
โอ้ เขาบ่บอกชื่อ รู้จักแต่ว่าเป็นผู้ช่วยแม่สอง แม่น บอกชื่อติล่ะ
องค์หญิง
ต่อมานี่
ประมาณ
พอดี
6 โมง
เพื่อโมทนาน้อมเป็นปัจจัยสั่งเติมใจประสงค์และถึงประสงค์ตั้งดอกต่อท่าน
แกมี ถ่ายโฆษณาอยู่นะครับ ปกติเนี่ยปกติเราก็จะขึ้นมา check sound ประมาณ6 โมง
เจ้ามาจับสลากได้ผูกแห่ง
1 ทุ่มนี่แหละครับ แต่มื้อนี้
จองแล้ววะ
11คือมหาราชเจ้าดีแท้โศกสิมีทัศสีตีนสองตีนฟอมเงินคำแก้วคู่สันแต่ระวังทั้งทองเห็นแก่ความกินเนื้อหลานเด้อมันสิพ่อยมีพิษเพราะความกินเจ้าให้เจ้าเอาตนเขาอารามหลวงวัดใหญ่ให้พระสวด
เดือนรุ่น ประมาณทุ่มเนาะ
ครับครับ
ประมาณ6 โมงกว่าๆก็เข้ามา
สี่สวงหายบริสงเกียรติสายที่ให้เสียง
ถ้าเรามาทันแต่แกมาทันแกก็ดีขึ้นเลยแหละถ้าทัน check sound ถ้าบ่ทันก็คือบ่ทัน
เขียนว่ามี
ถ้ามาประมาณ2 ทุ่มไปแล้วก็คงสิบ่ทันหรอกแต่ถ้ามาก่อน1 ทุ่มหน่อยสิได้ขึ้น check sound อยู่
ประมาณนี้เราคอยมาผู้ว่าพระเอกนี่
เออสิบดลนี่นะ
<laughs>
คือว่าข่อยเป็นเมียหน่อยเพิ่น
เฮ้ย
ว่า
หน่อยจังไหนก็สิปั๊มนี่
บ่หน่อยอยู่ข่อยผู้ใหญ่
<laughs>
ว้า
แม่นบ่
<laughs>
เออ FC ศิวดลบ่ครับเนี่ย
แม่ FC มาแต่ใด
อ๋อ มาเด้อครับมาจองหน้าฮ้านไว้ แม่นผู้ร้องเพลงสู่สายใยบ่หนึงนี่แม่นบ่ <laughs> ตัวแฟนว่าจังไดโอ้ร้องม่วนนะ <laughs>
พวกนี้มันมักม่วน
<coughs> โอ้
นี่ไปจ้างลูกสาวตั้งแต่ปีกายนี่
อืม
แต่ว่าปีสิมาจะสิได้ตัวไหน
อ๋อครับ
นี่ล่ะไปจ้างลูกสาวตั้งแต่ปีกาย
จากแต่ปีกายนี่
แม่น
ปีสิมาจะสิได้ขนาดไหนตอนนั้นน่ะ
เออ
นี่ล่ะไปเอาลูก
อ๋อ ไปจ้างมื้อนี้มามื้อนี้แม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นมามื้อนี้
ครับครับ
ตีกันได้ถูกไหม อาเจียเด็กเขาซา เออ เนี่ยเด็กเขาซา
โอ้ยเมียสอท่อคือคักเนาะเมียสอ
พ่อหัวเหงาเหงา
บ่คืนยากคืออันนั้นมันสิพาเมื่อแต่เว้นอยู่ดอก
ข้าวนั่งเบิ้งบ้านเขาเลยสิข้าวไม่นอน
นี่
เห็นว่าเมียสอท่อบ่น่ะ
อืม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเมียขอโทษกับเมียพยาบาลยังเป็นหายนะคะ
ช่วงนี้เพิ่นสิตันในระยะนี้นำอยู่บ่
แม่นครับแม่น
เพราะว่าเดี๋ยว
ตัดเบิดตี้นี่บอก
กัน
คำจังหน่อยจะเข้าไปซับเบรกเกอร์ไฟมัน
ตัดเบิดตี้
สมมติว่าเขาเข้าหลังเวทีเขาไปวันไหนขอเพิ่นเขาไปวันไหน
ครับครับ มันสิมีประตูเข้าอยู่ครับเพิ่นสิเฮ็ดประตูอยู่ดอกบ่ด้านซ้ายก็ด้านขวาครับ
เขียนไว้โลด
บ่ทั้งพุ่นก็ทั้งพี่ครับ
ไทยก็หมูยังไทยก็พระเอก
เพราะเมียเฮ็ดอันนั้นไว้ น้ำพริกน้ำพริกปลาหวานมาให้บอสโจกับปลาร้าซับ
ครับ ครับ
นี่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 เมียนี่นี่เมียหน่อยนี่
แจ่วบอง แจ่วบอง
อืมครับ
เปียกเบิดเลยเนี่ย
เดี๋ยวเรา
เอาแจ่วบองมาฝากบอสโจสิมาเมีย
มาแล้วบ่
ครับ
สิมาไปอาบน้ำมาเซ็กเช้า
มาแล้วบ่พระเอกมาพระเอกแม่มาแล้วบ่
ครับ ยังบ่ทันได้มาครับ ศิลปิน
นอนอยู่รีสอร์ทไป
ศิลปินยังบ่ แม่นครับ
วัดบ่
ครับเดี๋ยวก็มาแล้วล่ะครับเดี๋ยวก็มาแล้วครับ
ศิวดล โอ้วัดเนี่ย สิมาคลิปไหน
<laughs>
เบิ่งตั้งแต่มืออุ้งอิงไปออดิชั่น
ครับ
เจ้าจะเมื่อไหวบ่เมื่อจักหน่อยไม่อาบน้ำก็ยังวะ
ครับ
เดี๋ยวของสิบักม่วงบ่ต้องซื้อนะบ่โจบักม่วง แม่บ่ไหวกับตาหน่อยนึงนะ
แม่นของมักเราตัว
แจว
เรามักกินส้ม
เรามักสมข้าแม่นมีบักข้อมาแม่สิหาบักข้อมา
แม่นบักข้อนี่เรามักหลาย
เรามากินบักข้อเบิ่งน้ำลายกันได้เตียกันได้เตียนนะ
ครับ <laughs>
โอ้ยจะแม่นนักกินเป็นตาเสก
เออ ของมักเราตัวนั้น
อีหยังจังมากินสมเป็นผู้หญิงเนาะวะ
จังว่าอยู่ <coughs>
ไปดูมาแล้วน้อง
แล้วมากินสมแห้งบ่โจแล้วมาผิวพรรณแล้วดีเนาะ
เนี่ยสอท่อเย็ดเป็นให้เป็นนั่น
ครับ ครับ เดี๋ยวเราก็มาแล้วล่ะ ประมาณ1 ทุ่มอะ
ของแม่นั่นพ่อปัญญาอุทิศ
ครับ
เรียกแม่
ครับ
โอ้โหดอกเพราะว่าเพิ่นอันนั้นมาเดียวคุณปัญญา
ครับ
พ่อ ลูกผมยิงมาหรอพ่อ
บ่
อุ้ยยังบ่ทันมา
เราไป present อิหยัง present โฆษณานะ
เพิ่นอันบ่เพิ่นสิมาเช็คซาวบ่
ครับ ไป ครับ
พระเอกกับพ่อหน้านี่
มา
บ่ต้องเช็คซาว
เรา จะสิขึ้น check sound อยู่ประมาณ1 ทุ่มอะนะครับ1 ทุ่มแต่ถ้ามันถ้าบ่ทันนะถ้ามาบ่ทันผมก็บ่รู้คือกัน
โอ้ยแม่ไปอาบน้ำก่อน
จองแล้ว
เพราะ
เอารถหลวงพ่อมาจองไป
อันบ่โจมันคือบ่ออกมาหาทายคอนเทนต์จังซี่
เอารถหลวงพ่อเข้ามาจอด
เราให้แอดมินตัวเราให้แอดมินถ่าย
เพิ่นมาก็บ่ว่าโจ
บ่ทันมาดอกครับแต่ว่าเราให้แอดมินถ่ายเปิดตัว
มานั่งแม่ก่อนหมู่
ครับ
มาได้แอดมินเพิ่น
เลี้ยเสียสีขาวอันเดียว หลายคนหลายคนครับคนพวกนี้นี่ก็แม่นแอดมิน คนนี่คนเนี่ย ครับแอดมิน
โอ้ยจะแม่นแม่เขาไว้โกรธแม่สิให้
<laughs> ธรรมดาละครับ นะครับ คุยกันสพเพเอลากับแฟนคลับกับ FC บอสโจ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับผม
ไก่ลำโพง
ครับ FC วัดศรีวดลครับ เอาละครับพี่น้อง ฝากคลิปนี้เพียงเท่านี้สักก่อนนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยเด้อครับอาหลีลำเพลิน Official อาหลีลำเพลิน Official ครับ ครับ ช่องน้อยๆยังบ่ทันได้มีคนรู้จักหรอกครับ ครับผมเดี๋ยวค่อยพ้อ กัน อีกคลิป หน้าเด้อพี่น้องนะ